เอาละไหนๆมาพูดถึงคำว่าสายกลางหรือตรงกลางอ,าอย่างนี้แล้วก็อยากจะพูดให้หมดหมดเสียเลยขอให้ช่วยสังเกตหรือว่าจดจำไปด้วยไอ้กลางกลางนี่มันประหลาดที่สุดเอาตั้งแต่ว่าไม่ดีและไม่ชั่วถ้าดีดีมันก็หลงรัก ถ้าชั่วมันก็โกรธเกลียดอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางไม่ไม่ดีหละไม่ชั่ว <c oughs> การสอนให้ยึดมั่นในความดีจนเมาดีบ้าดี <c oughs> ผิดผิดเลือกประมาณไอ้ดีนี่เป็นของที่เมาได้นะไม่เหมือนกับความถูกต้องไอ้คำว่าดีมันเป็นสิ่งที่เมาได้ไม่บุญไม่บาปอ้า พระนิพพานไม่บุญไม่บาปไม่ดีไม่ชื่อแล้วก็ไม่สุขไม่ทุกข์มันอยู่ตรงกลางไปศึกษาคำว่ากลางกลางจากคำเหล่านี้สิถ้าดีมันก็หลงรักถ้าชื่อมันก็เกลียดกลัวหรือว่ามีปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าสุขมันก็หลงรักถ้าทุกข์มันก็มีปัญหาเกลียดกลัวอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าบุญมันก็เมาถ้าบาปมันก็เกลียดทีร่รว่ารุนวายนั้นอย่าสุดเวียงสุดตรงที่เรียกว่าเอ็กซ์ตรีมอย่าเอ็กซ์ตรีมฝ่ายใดเลยฝ่ายดีก็ไม่เอาฝ่ายชั่วก็ไม่เอาฝ่ายสุขก็ไม่เอาฝ่ายทุกข์ก็ไม่เอาฝ่ายบุญก็ไม่เอาฝ่ายบาปก็ไม่เอา เนี่เป็นคำใหญ่คำคำคำใหญ่ๆคำหลักๆมีอยู่อย่างนี้แต่เดี๋ยวนี้เราก็สอนให้คนดีให้ยึดดีให้ยึดมั่นในความดีเน้นกันแต่เรื่องความดีดีดีอย่างมากก็ําทำให้คนบ้าดีดีไม่ได้แล้วก็ไม่เคยสำเร็จประโยชน์ด้วยเพราะมันเป็นสิ่งที่ไปเอาเข้าแล้วมันก็กัดกัดเอาเหมือนกัน ทั้งชั่วทั้งดีไปเอากัมอันขา้ามันกัดเ <c oughs> จ็บปวด <c oughs> หรือจะพูดให้ฟังยากแต่จริงที่สุดอีกทีกว่าทั้งผิดและทั้งถูกแล้วไม่เอาเอาอยู่ตรงกลางระหว่างไม่ผิดและไม่ถูกอย่างนี้ไม่กัดไม่กัดไม่ <c oughs> สุขไม่ทุกข์สุขก,ก็กัดทำแบบสุขทุกข์ก็กัดทมแบบทุกข์ บุญก็ทรมานใจตามแบบบุญบาปก็ทรมานตามแบบบาปไม่เอาอยู่ตรงกลางถ้าจะใช้คำพูดที่เป็นภาษาวิทยาศาสตร์หรือของธรรมชาติ <c oughs> <c oughs> ก็ว่าไม่เอาทั้งบวกและลบบวกโพสทีฟก็ไม่เอาลบเนกาตีฟก็ไม่เอาไม่เอาทั้งโพสทีฟและเนกาตีฟอยู่ตรงกลางนั่นแหะคือมัชชิม,มาปฏิปทา บวกมันก็กัดอย่างหนึง่งลบมันก็กัดอย่างหนึง่งคือมันขบกัด <c oughs> แล้วในที่สุดมันก็จะไม่รู้สึกดีหรือร้ายความคิดนั่นก็จะไม่ไปในทางว่าด,ดีนิยมดีหรือนิยมร้ายจะไม่มองเห็นจะไม่มองสิ่งทั้งปวงในฐานะเป็นออปติมิสตมองเห็นดีไปหมดแล้ก็ไม่มองเห็นสิ่งทั้งปวงในฐานะเพสิมิสต์ ไม่เห็นว่าอาาะไรชั่วหรือร้ายคนที่ศึกษาพุทธศาสนาอย่างที่มีชื่อเสียงว่าเป็นนักปราชญแล้วก็ยังศึกษาผิดเขียนไวผ้ผิดผิดนักปราชญนักศึกษาเยอรมันที่ชื่อโชเปนแอ,อร์โชเปนเอาเออร์โชเปนเอาเออร์อ่านกันว่าโชเปนแอร์คนนี้เขียนว่าพุทธศาสนาเป็นเพศซิมิติก ทั้งที่ได้รับชื่อเสียงว่าศึกษาพุทธศาสนามามากนี่ใส่ร้ายพุทธศาสนามากเกินไปว่าพุทธศาสนาสอนแต่เรื่องทุกข์สอนแต่เรื่องความทุกข์มีลักษณะเป็นเพลสิมิติกนี่อย่าใส่ความพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะพุทธบริษัททั้งหลายอย่าใส่ความพระพุทธเจ้าว่าสอนแต่เรื่องทุกข์เรื่องเพลสิมิติกเพราะท่านสอนวิธีดับทุกข์ว่าความทุกข์เป็นสิ่งที่ดับได้ ตามธรรมชาติมันมันเป็นทุกข์แต่ว่าความทุกข์นั้นมันดับได้คือทําอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วมันก็ดับได้ดังนั้นพุทธศาสนามันไม่ใช่สอนให้มองโลกในแง่ร้ายสอนโลกให้สอนให้มองโลกในแง่งงที่ว่าเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยคืออิทัาปัจจยตานะคำนี้ช่วยจาไวเ้เถอะว่าคาว่าอิทัาปัจจยตานะ่ะค,คือคือคมหมาย ของคำว่าสายกลางยิ่งกว่าคำใดๆถ้าเป็นอิทธปัจจตาแล้วจะเป็นกลางยิ่งกว่าใดๆไม่ดีไม่ชั่วไม่สุขไม่ทุกข์ไม่บุญไม่บาปไม่อะไรทุกอย่างมีชีวิตอยู่อย่างที่ไม่ไม่เป็นธาตุของความดีไม่เป็นธาตุของความชั่วไม่เป็นธาตุของความสุขไม่เป็นธาตุของความทุกข์ทุกคู่ทุกคู่ มันผู้ที่มีชีวิตอย่างนี้มัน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 อิสระที่สุดไม่มีความทุกข์เลยาก,การที่มีฝรั่งหลายหลายคนจะมาศึกษาพุทธศาสนาเพื่อจะมีชีวิตแบบมิดเดิลเวย์เขาเข้าใจถูกแล้วแม้ว่าเขาจะยังปฏิบัติไม่ได้แต่ว่าเขาเข้าใจถูกแล้ว <c oughs> ที่นี่คำว่าสายกลางเนี่ยมันก็ กลางทุกคู่เลยทุกคู่ทุกคู่ไม่ใช่เฉพาะที่ยกตัวอย่างมาแล้วไม่กี่คู่ดีชั่วสุขทุกบุญบาปทีนี่ันก็ว่ากี่คู่ที่เรียกว่าคู่ตรงกันข้ามอะดวลิสติกคำพูดที่เป็นคู่คู่มีตั้งหลายสิบคู่ เช่นว่าสวยและไม่สวยอย่างนี้มันก็คู่หนึ่งไม่เอาทั้งนั้นแหละไม่เอาทั้งสวยและไม่เอาทั้งไม่สวยเอาที่ตรงกลางคำว่าแพ้คำว่าชนะนี่ก็คู่หนึ่งไม่เอาทั้งนั้นแหละแพ้ก็ไม่เอาชนะก็ไม่เอาแต่อยู่ตรงกลางเพราะว่าชนะมันมีปัญหาอย่างผู้ชนะแพ้มีปัญหาอย่างผู้แพ้มันไม่เอาอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางเรียกว่าสงบแค่ไม่กําไรไม่ขาดทุน ถ้ามีกําไรก็ไม่ดีใจถ้าขาดทุนก็ไม่เสียใจเนี่ยมันมันอยู่ตรงกลางมันมันอยู่ระหว่างได้ระหว่างเสียไม่ได้ไม่เสียฉันจะเป็นคนที่ไม่รู้จักได้ไม่รู้จักเสียรู้จักจะเป็นไปเช่นนั้นเองเช่นนั้นเองตามตามเรื่องของมัน <c oughs> จนกระทั่งในที่สุดมันก็มาถึงไอ้คู่ที่เข้าใจยากเข้าใจยากขึ้นมาทุกทีทุกที เชนว่าไม่เป็นหญิงไม่เป็นชายอย่างนี้ใครอยู่ได้ที่ตรงนั้นสบายที่สุดอยู่ได้ตรงที่ไม่เป็นหญิงหรือไม่เป็นชายนะถ้าอยู่ได้ในสภาพนั้นแล้ก็จะไม่มีปัญหาเลยถ้ามีเป็นชายก็มีปัญหาอย่างชายมีเป็นหญิงก็มีปัญหาอย่างหญิงกี่คู่กี่คู่ขอให้ช่วยนึกเอาเองนึกเอาเองก็ได้ไม่ไม่มีทางผิดนหะแต่ถ้ามันเป็นคู่ตรงกันข้ามเลยเอาตรงกลางเสมอไปนั่นแหะคือมัชชิม,มาปฏิปทา ในที่สุดจะพาะว่าไอ้ความว่างนั่นแหละอยู่ตรงกลางที่สุดสุดยอดคําเดียวพอไอความว่างนั่นมันอยู่ตรงกลางที่สุดมันไม่เวียงซ้ายเวียงขวาเวียงหน้าเวียงหลังเวียงบนเวียงล่างน,นี่มันว่างท่านนิพพานว่างอย่างยิ่งท <clears throat> น,นิพพานไม่ไม่เอียงไปทางไหนหมดว่างอย่างยิ่งนั่นคือเครื่องหมายของการอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวนี้เรามันมียึดถือความเป็นคู่มากเกินไป <c oughs> <c oughs> รวยหรือจน <c oughs> มั่งมีหรือยากจนอย่างนี้อยู่ตรงกลางนั่นใหญ่อย่ามีความรู้สึกว่ามั่งมีอย่ามีความรู้สึกว่ายากจนอยู่ตรงกลางนั่นแหละจะไม่มีความทุกข์เลย <c oughs> นี่เดี๋ยวนี้มันมีขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างรุนแรงเอง กำไรขาดทุนเรื่องได้เรื่องเสียเรื่องแพ้เรื่องชนะเรื่องอยากจนเรื่องมั่งมีมันก็เป็นทุกข์โดยไม่จำเป็นมีความทุกข์โดยไม่จำเป็นเอาละเป็นนั้นวา่าได้พูดถึงเรื่องพุทธศาสนามีหลักหัวใจคือมัชชิมาปฏิปทา แต่ละประเด็นแต่ละประเด็นที่พูดมาแล้วนี่มันมีลักษณะเป็นคู่มือเป็นคู่มือสำหรับจะจำไว้จะกำหนดไว้อย่าให้มันพลัดตกออกไปนอกนอกแนวนั้นคำว่าคู่มือคู่มือคือบอกให้รู้ไว้เป็นหลักสำหรับจะถือเป็นหลัก แล้วมันจะไม่พลัดออกไปนอกนอกนอกแนว <c oughs> จะอยู่ตรงกลางคือมีความถูกต้องคำว,ว่าถูกหรือผิดถ้าถือความหมายเอาไม่ถูกต้องมันกลายเป็นคู่ตรงกันข้ามเหมือนกันแต่ถ้ามีความหมายคำว,ว่าถูกถูกยังยางถูกต้องแล้วก็จะไม่เป็นคู่ตรงกันข้ามมันมามา,มาอยู่ในพวกกลางได้เหมือนกันคำว,ว่าถูก นี่มันแล้วแต่คำพูดของคนพูดหรือภาษาพูดของชนของพวกไหนคำว่าถูกถูกถูกต้องนะพอจะใช้ได้แต่ถ้าว่าถูกที่เป็นคู่กับผิดนะใช้ไม่ได้เหมือนกันเพราะมันถูกสมมติเป็นความถูกโดยสมมติที่คนเขาสมมติให้ว่าถูก <c oughs> สำหรับนักเรียนก็อยากจะพูดคำว่าสอบไล่ได้กับคำว่าสอบไล่ตกนยาวเลย อย่าเอาทั้งสอบไล่ได้อย่าเอาทั้งสอบไล่ตกเลยอยู่ตรงกลางสบายกว่าถึงว่าสอบไล่ได้มาก็ไม่ไม่ต้องไม่ต้องยึดถือเรื่องสอบไล่ได้ก็ไม,ไม่ไม่ลิงโลดไม่ไม่เหลื้งเจิงถึงสอบไล่ตกก็ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้หรือคาดว่าต,วตายเพราะสอบไล่ตกมันก็อยู่ตรงกลางอย่างนี้ดํารงจิต <c oughs> อยู่ใน กลางอยู่ตรงกลางดำรงจิตอยู่ตรงกลางนี่คือหัวใจพุทธศาสนาที่รู้จักกันไปทั่วโลกแล้วว่ามิดเดิลเว์ถ้าเราใช้คำมิดเดิลเว์มันเป็นอิสระคือของธรรมชาติถ้าใช้คำพุทธศาสนาศาสนานั่นศาสนานี่มันเกิดเป็นของหมู่ของคณะของบุคคลมันมีอะไรมีออ t h อรริตี ของคนนั่นของคนนี้ของพวกนั่นของพวกนี้ขึ้นมาอันนี้ก็ไม่ถูกตามหลักของพุทธศาสนาถ้าจะถือว่านี่เป็นคําสอนของพระพุทธเจ้าองค์นี้มันก็ไม่ถูกมันก็ต้องว่าเป็นกฎของธรรมชาติเป็นกฎของธรรมชาติที่มันมีอยู่อย่างนี้ที่บุคคลคนนี้พบแล้วมาสอนพระพุทธเจ้าทุกองค์สอนอย่างเดียวกันหมด ค้ำคาสอนอย่างนี้จึงไม่ใช่เฉพาะของพระพุทธเจ้าองค์นี้นะไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าองค์นี้นะของทุกองค์นะถ้าเป็นพุทธศาสนา,ษา,ษา,ษาสอนเรื่องมิดเดิลเวยเหมือนสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไปตามเหตุตามปัจจัยที่เรียกว่าอิทัปปัจจตาหรือปฏิจจสมุปบาทนั่นนะถ้ารู้ขอ้อนี้แล้วจะไม่เห็นว่าดีหรือชั่วได้หรือเสียแพ้หรือชนะกําไรหรือขาดทุนไม่ มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอย่างนั้นอย่างนั้นท่านนะนี่เราเราเลยไม่ถูกผูกมัดเราเป็นอิสระอยู่เนื้อสิ่งที่จะบีบขั้นจิตใจเอาละประเด็นสุดท้ายที่พูดในวันนี้ก็คือเรื่องทางสายกลางนี่ข้อความเบื้องต้นพูดมาได้ไม่กี่ข้อ ยังจะตั้งไว้ไวพูดต่อไปในวันหลังอีกวันนี้มันก็หมดเวลาเลยหมดแรงที่จะพูดเราขอ,อาย้ำคำเข้าใจนิดว่าทั้งใจจะพูดคำพูดที่ใช้เป็นคู่มือสำหรับถือเป็นหลักในการที่จะศึกษาและปฏิบัติพระพุทธศาสนา ตลอดทังการที่จะเสวยผลจากการปฏิบัติในหลักพระพุทธศาสนาให้เป็นคู่มือคู่มือสำหรับคนทุกฝ่ายคือคนภายในชาวในพุทธในวงพุทธอยู่แล้วหรือคนนอกวงพุทธก็ตาม <c oughs> จะใช้หลักนี้เป็นคู่มือสำหรับศึกษาพุทธศาสนาได้การบรรยายนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้ว มามาขอ,อยุติการบรรยายในวันนี้ให้เป็นโอกาสพระคุณเจ้าสวดบทพระธรรมคณะสาธยายให้เกิดกำลังใจในการที่จะศึกษาและปฏิบัติพระพุทธศาสนาสืบต่อไปในบัดนี้